เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าสองข้างทางอะค่ะ มีร้านไก่ปิ้งเต็มไปหมดเลย มันเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ว่าทุกครั้งคนที่นั่งรถประจำทางผ่านมาทางนี้เพื่อที่จะข้ามชายแดนไปยังเวียดนาม ก็จะเจอแผงไก่ปิ้งเนี่ยเรียงรายสองข้างทางเต็มไปหมดจนกระทั่งเป็นเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของเมือง ฝั่งนี้ก็มีนะคะ ร้านไก่ปิ้งที่เห็น ไม่ได้มีแต่ฝั่งนู้นนะ เนี่ยค่ะจะมีร้านไก่ปิ้งเต็มสองข้างทางไปหมดเลยนะคะ ของเมืองเซโนค่ะ จะเห็นว่าเขาขายกันเต็มไปหมด ตรงนี้จะเป็นร้านไก่ที่แบบว่าเหมือนกับว่าเป็นแผงๆค่ะ ก็แล้วแต่ว่าเรารักเราชอบร้านไหนเราก็เลือกซื้อร้านนั้นได้ สำหรับคนที่ผ่านไปผ่านมาค่ะ ดมๆดูค่ะร้านไหนน่ากินก็เลือกร้านนั้นเลย ใช้จมูกได้ ยังมีอีกยาวสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ นี่คือร้านไก่ย่างเซโนนะคะ เมืองเซโน อยู่ห่างจากตัวเมืองสะหวันนะเขตประมาณ 30 กิโลเมตรนะคะ อันนี้เช่ามอเตอร์ไซค์มานะคะ นั่งทีเจ็บตูดหมดเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ไก่ย่างตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะก็จะเสียบไม้ย่างเป็นไก่บ้านนะคะ ตัวหนึ่งตกประมาณ 120 บาทค่ะ 120 ถึง 150 นี่แหละ ปลาก็ประมาณ 120 บาทค่ะ อันนี้เป็นปลาน้ำโขงตัวใหญ่ๆ แล้วเขาก็หั่นเอามาย่างนะคะ นี่คืออาหารแนะนำนะคะ แล้วก็ที่อร่อยมากก็คือน้ำอ้อยตรงนี้ น้ำอ้อยสดตรงนี้เลยค่ะ ค่ะน้ำอ้อยคั้นสดสะอาดมากนะคะ แล้วก็อร่อยหวานมาก ไปดูเขาปิ้งไก่กันค่ะ เขาปิ้งกันอย่างนี้เลยนะคะ ตรงเมืองนี้นะคะเขาปิ้งไก่ขายกันหลายร้านมากเลย เห็นว่า ไก่ย่างหอมหอม หอมกลิ่น ขิง ที่จะทาเข้าไปบนไก่ค่ะ หนังกรุบหนังกรอบนะคะ หอมอร่อย หน้าร้านนะคะ ติดถนนใหญ่ค่ะ แล้วก็มีไก่2ตัวค่ะ อยู่หน้าร้านตรงนี้ แล้วก็มีป้ายเขียนว่าสบายดี เซโน อยู่หน้าเกสต์เฮาส์อันนี้ นะคะ มีเกสต์เฮาส์อยู่ด้านหลัง นี่ชื่อเกสต์เฮาส์นะคะเฮือนพักเขา เดี๋ยวไปถามเขาว่าชื่อร้านอ่านว่ายังไงนะคะ แม่จ๋า ร้านนี้ชื่อร้านอะไรหยัง
โอ้รัศมีปิ้งไก่เซโน
ลักษมี ค่ะ ขอบคุณค่ะแซ่บหลาย
โดย
ลักษมีปิ้งไก่เซโนค่ะ คือชื่อร้านนี้นะคะ ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างชื่อดังของเมืองสะหวันนะเขต ไก่ย่างเซโน แต่เราไม่โนนะคะ อันนี้ปลาน้ำโขงค่ะ ย่าง แกงหน่อไม้ใบยะนาง น้ำแจ่วสูตรของเขาค่ะ ข้าวเหนียวดำค่ะ นำเสนอมากค่ะ อันนี้ค่ะ น้ำอ้อย น้ำอ้อยคือแบบสดมาก อร่อยมาก แบบหวานเจี๊ยบขึ้นสมอง แต่ว่าไม่ได้หวานแบบไม่อร่อยนะคะ ขึ้นสมองเพราะมันอร่อยมากค่ะ ต้องกินไก่ย่างก่อนนะคะ เอามาครึ่งตัวค่ะ เริ่มต้นด้วย น้ำอ้อยสด สดมากหนีบออกปุ๊บเทปั๊บเลยค่ะ ไม่ได้สัมผัสมือเลย สะอาดอร่อย โอ้ยชื่นใจมาก ต่อไป ไก่ ปลาอร่อยใช่ไหมจกไม่เงียบไม่พูดไม่จา <laughs> ชิมแจ่ว ข้าวไว้ทีหลัง เรื่องเล็ก ข้าวไว้เดี๋ยวติดคอตายนะมึง ช่วยไม่ทันนะเว้ย โอ้ ไก่ อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นนะคะลดน้ำหนักไปเมื่อวานนะคะวันนี้เพิ่มขึ้นแล้ว ขอกินก่อน อร่อยเนาะมันเค็มอร่อย เขาผสมขิงเข้าไปด้วยมันมีรสมีความหอมของขิงแต่ไม่ขม
ของอะไรนะ
ขิง ginger จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว จริงๆไม่จิ้มก็อร่อยแล้วนะไม่ต้องจิ้มก็ได้
คนมันยาก
อร่อย มันจะมี แต่แจ่วมันแค่เพิ่มความเผ็ดเฉยๆหวาน เขาย่างได้แบบกำลังพอดีนะ ไม่ดิบนะ หมักเครื่องไปถึง หมักเครื่องเข้าเนื้อในด้วยค่ะ เราใช้บริเวณโต๊ะเยอะไปไหม อีหลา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 ไม่ได้กินแล้วกูไม่ได้กินแล้วกู มึงขยับให้หน่อย กูต้องใจจะขยับให้เขากลับสร้างความเดือดร้อน
คนเดียวนะสองคนนั่งทั้งสองอ่ะมึง
ไม่สามารถจุดกินไก่ได้ ยังคงล้วงไก่ต่อไป งำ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 
เขาให้มันขึ้นตัว
ปลาน้ำโขงย่าง พี่เบนจกแล้วค่ะเหลือแต่ก้าง ชิมก่อน ให้ได้ให้ได้
คือ
ติดคอ
เขาไม่ได้เห็นตอนคั้นอ่ะ ไม่ได้ใส่สี
ไม่ได้ใส่นะ
ไม่ใช่ ถ้าเราไม่เห็นตอนคั้นมันเหมือนเลย
หอมมาก
ของในวัง
ปากเตคือปากอุบล กินเยอะ มันหอม
เขาดูขายดีอยู่
มื้อนี้400กว่าบาทนะคะนี่คือราคา